ไม่ถ้าเพื่อนตายหนึ่งตัวมึงชุบเลย
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
มึงขับมึงมึงขับมามึงขับมาทางโรงพยาบาลไอ้ไอ้ซัมเมอร์ไอ้เก้า
เฮ้ยฟังมาอีก
มันตกนะบอลเลอร์ตกบอลเลอร์ตก
เก้าอยู่ไหนเก้า
บอลเลอร์ตกสอง
ตกสอง
ขับมาทางโรงพยาบาลซัมเมอร์ จากทางพาวอ่ะ
เพื่อนบอกบอกหน่อย
สามท่อสามท่อสามท่อรีบไปสามท่อ
ให้หมดทุกคน
มันจะชุบนะมันจะชุบนะมันจะชุบนะ
เว้ยเฮียมันช้าจังวะไอ้เก้าอยู่ไหนแล้วเก้า
ตรงกลาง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 
กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
กูมาเติมมาเติมไหวไหวกูมาเติมไหวไม่ต้อง
มายังมายังมายัง
มึงรอแป๊บมึงรอแป๊บดันไหว
เร็วเร็วเร็วมึงมามึงมาตรงพาวพาวเนี้ยพาวซัมพาวซัมเมอร์อะ
ชุบด้วยชุบด้วยชุบ
พาวซัมเมอร์อะเพื่อน
วิ่งได้วิ่งบอลลอยวิ่งได้วิ่ง
ไอ้บอลอยวิ่งวิ่งไปพาวรถบอลอย
มึงถึงไหนแล้วมึงถึงไหนแล้ว พาวซัมเมอร์
วิ่งวิ่งสี่ร้อยสี่ร้อยเรามากำลังไปจะถึงแล้ว
ไหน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 
เย็นไว้ใจเย็นไว้เว้ย
เติมเลยไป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 เติมเลย
เบอร์บี้คุณลงข้ามเบอร์บี้ลงข้าม
กูกำลังไปเติมที่สามกูกำลังไปเติมที่สาม
กูมาเติมกับไม้พี่สามไม้พี่ตามาแล้ว
กูไปเติมอีกหนึ่งกูมีศพอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราออกวอเยอะนะเฮียต้องรีบไปนะรีบไปนะรีบไปนะรีบไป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  รีบไปเร็ว
ชุบไอ้ฟอนหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบชุบเยอะมันชุบเยอะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
มีตัววิ่งตามผม
อย่าเล่นแยกอย่าเล่นแยกอย่าเล่นแยก
เพื่อนมันไม่ได้เลียชุบชุบชุบไม่ได้เลียกันกันยิงได้
เราคุมโซนดีๆเรากืนเรากืนมาเล่นด้วยกันตรงกลาง
เฮ้ยมึงมึงกลับเข้ากรุ๊ปดิใครรู้ตัวเล่นแยกกลับเข้ากรุ๊ปไปเลย
เชื่อกูมึงเชื่อกูดิเล่นกลางไฟยังไงมันก็โดนเรา
เฮ้ยรีเพื่อนตรงกลางหน่อยรีเพื่อนตรงกลางหน่อยเราไหวเพื่อนเราไหวเราไหวเราไหวมาที่มันเติมหน่อยเพื่อน
ฮัลโหลไล่ไล่ปืนมาดิ
เพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนกูช่วยจุ้งกูช่วยจุ้ง
มาชุบเพื่อนก่อนตรงกลาง
เป็นตัวชุบเป็นตัวชุบเป็นตัวชุบ ไอ้เคยตายปะ เล่นหน่อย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  เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ชุบปืนปืนปืนชุบอยู่บนรถปืนชุบเพื่อน
ไปไปไป
เยอะยิงเบรกมันเยอะมันไม่มีอาการเบรกเลยเยอะเบรกเลยเยอะมันไม่มีอาการ
กูชุบกูชุบกูชุบไปแบกูชุบไปแบกูชุบไปแบ
ชุบไปเยอะโอเคชุบไปเยอะมึงคืนแล้วมึงคืนแล้ว
ชุบไปแบชุบไปแบชุบไปแบ หรือไปหรือไปหรือไปหรือหรือไปทิน เฮ้ยกูชุบแล้วอลันแคนไป แคนไปเลยแคนไปเล่น กูชุบไปเรียวเองกูชุบไปเรียวเองกูชุบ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 เอง กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
รับป่านโรงพยาบาล เอ ดี เค เอซัมเมอร์
ไม่ไม่วิ่งวิ่ง
มันล่วงเยอะ
ตายได้ขาวตายได้
มาผมวิ่งจะถึงตลาดแล้วนะ
กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบเรียวแล้วไปเล่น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 
ฝั่งโรงงานฝั่งโรงงาน
ใครตายกลางไฟมึงไม่ชุบวะ
ยิงไม่ได้
กันในแบกันในแบกันในแบ
ฝั่งโรงงานเพื่อน มันได้หัวได้ล็อกหัวได้ล็อก
กูกันให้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  กูกันให้ชุบไปกูกันให้กูกันให้กูกันให้ชุบไปชุบไปชุบไปอีกชุบไปอีกชุบไปอีกกูกันให้กูกันให้ชุบไปอีกชุบไปอีกชุบไปอีก
มันแดกยาการ
ชุบอีกชุบอีก
มันที่ มันมาลีมันมาลี
ชุบอีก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  ตายตายตาย กูโดนยิงกูโดนยิง นี่ปืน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 เขาชุบตรงนี้ปืนเขาชุบตรงนี้เขาจะกระโดดขึ้นรถเขาจะกระโดดขึ้นรถ สวย ไปไปไปเอาอีกเอาอีกเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไล่ปืนคนนึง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 มึงไหวแล้วไล่ปืนคนนึงเร็วๆไล่ปืนคนนึง
เอาปืนกลางไฟมาหน่อยเอาปืนกลางไฟมาหน่อยเอาปืนกลางไฟมาหน่อย เอาปืนกลางไฟมาหน่อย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 
ไอ้แบ่งเข้ามาได้เลยไอ้แบ่งมาด้านหลังได้แบ่งมาด้านหลังได้เพื่อน แบ่งมาโซนด้านหลังหน่อยด้านหลัง
เฮ้ยขอปืนเพิ่มขอปืนเพิ่ม
แบ่งแบ่งปืนขึ้นรถไปแบ่งปืนขึ้นรถไป มึงช่วยอีกดิมึงช่วยอีกดิมึงช่วยอีกดิ
ใจเย็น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 
เดี๋ยวกูเอารถออกให้
ชุบด้วยนะมึงโฟกัสชุบด้วยนะมึงประมาทนะเว้ย
ชุบชุบเยอะๆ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 ถ้าถ้าเพื่อนตายคนหนึ่งชุบเลยถ้าเพื่อนตายคนหนึ่งชุบเลยถ้าเพื่อนตายคนหนึ่งชุบเลย เพื่อนตายคนหนึ่งชุบเลยเพื่อนตายคนหนึ่งชุบเลยเร็วๆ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 มันชุบเยอะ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 เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมันชุบเยอะ
เพื่อนฝั่งโรงงานเลย
เอ้ยอย่ามั่วดิ มึงนี่กันเองนะ เฮ้ยมึงไปตรงเหี้ยอะไรตรงนั้นไอ้ตัดตรงรถ ไอ้เหี้ยตรงรถมึงเห็นไหมเนี่ย มาเล่นตรงนี้ก่อน โอ้ยข่วยเอ้ย ตรงรถอย่าให้มันหนีดิยิงดิ ปืนมายิงนะปืนมายิงปืนมายิงปืนมายิง
ไล่ปืนหน่อย
ปิดปิดปิด
ปืนมันยิงปืนมันยิงปืนมันยิง
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อย
ปิดไว้หน่อยปิดไว้หน่อยเดี๋ยวบอกให้ปิดไว้หน่อย เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลย
ไอ้เหี้ย
เขาด่าพันนี้อยู่โรงงานโรงงาน ตบปืนมาตบปืนมาเขาไม่ด่าโรงงานเพื่อนหน้าโรงงานหน้าโรงงานตบปืนมัน
สายฟ้าไปไหนไอ้เหี้ยสายฟ้า
เขาด่าเขาด่าเขาด่าตบตบปืนตบปืน
มึงมึงมึงเก่งไม่ใช่เหรอเมื่อวาน
นี่มันเลยแม็กซี่ไม่ต้องงง
คุยไรซักศพคุยไรมานี่มานี่ไอ้เหี้ย
มันชุบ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 สไลด์ได้สไลด์ได้สไลด์ได้ เฮ้ยปิดปืนบนรถหน่อยปิดปืนบนรถหน่อยได้ไหม
มาดิหน้าบ้านเลนลิฟหน้าบ้านเลนลิฟ
ตายสัตว์ไอ้เหี้ยกากไอ้ควยกาก เมียตัวกากไอ้เหี้ย
เร็ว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 มาบ้าน
เอ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอไม้หน่อยคนนึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ฟังกูฟังกู มาหน้าบ้านเลนลิฟเลยกูพาไป
กูกำลังไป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 
ตรงตรงอันฟุต
กูกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วบ๊อบ
พี่ใจเย็นเพื่อนเรามีไอ้เหี้ยมัน
ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนบ๊อบ
จะห่อไม่ได้นะรีบนะรีบนะ
ฮัลโหล ขอคนเดียวขอไม้หน่อย
หน้าบ้านเลนลิฟ
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไปบ๊อบ
หารถก่อนหารถก่อนหารถก่อน
ขอด่วนขอด่วน
ไม่ฟังกู
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ชี้ห่อเลย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยห่อแล้วห่อเลยห่อเลย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้หลอดหลอดด่วนเลยเพื่อนหน้าบ้านเลนลิฟ
กูขโมยแท็กใครมาไม่รู้นะมึงไปกับคนอื่นกันนะ
มามาขึ้นมาซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ใครว่างมั่ง
ตรงนี้เพื่อนตรง
นี่ฟอร์เลอร์
ไหนพี่พี่ละ
หน้าลงไฟฟ้า
ไอ้เหี้ยห่อศพเดียวกันเหรอวะ
ลุงลุงอยู่ไหนอ่ะ
หน้าลงไฟฟ้า
ไหนไหนบ๊อบ
ไม่ทันแล้วนะบางศพไม่ทันแล้วนะ
มึงห่อทิ้งไว้ได้ป่ะ
ขออีกเม็ดได้ปะ
ได้เพื่อน
ไหนอะพี่
ลูกชาแล้วลูกชาแล้วลูกชาลูกชาลูกชา
กูฟังกู
กูห่อกูห่อคนนึงขอคนนึง
ไม่ได้ห่อเปถ้าไม่ได้ห่อเป
ไม่ไม่มึงฟังกูศพ
ตาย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 เพื่อน
มึงห่อเปแล้วก็ไปทำอย่างที่พี่บ๊อบสอน
อะไรนะบ๊อบ
ไอ้หลอดเอาบอลเลอร์ไปเอาหลอดเอาบอลเลอร์ไป
มึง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 เอาแท็กกลับไปได้ไหม
ไปหาหยองไปหาหยองไปหาหยองไปหา
กูต้องไปหาหยองใช่ปะโอเค
บ้านสกอต
หยอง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 กูกำลังไปบ้านสกอตแฟมใช่ไหมบ้านสกอตแฟมใช่ไหม บ้านสกอตแฟมใช่ไหมเพื่อน กูกำลังไปกูกำลังไปบ้านกูกำลังไป